หรือว่าไม่กด โอเค ผมขอ fighter แล้วกัน ที่บอทอสในพี่น้อง
Courage, my friend. Courage.
นะ เราจะไปด้วยกันนะครับผู้ชมครับ นะ อ้าว เหลือฟาร์มวะเหลือฟาร์มเหลือฟาร์ม ฟาร์ม เอาไปฟาร์ม มัชเมลโล่ครับผมต้องฟาร์มแล้วอย่างนี้ สลิดฟาร์มนะ จะยังไง จะยังไงบอกฉันทีเอาสักตัวใช่ เอาสักตัว เอาสักตัวมา กดเลยครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมคือกดเป็นเลย คิวกดฟาร์มนะครับ นะ เห็น detail รายละเอียดไหมครับ แพ้อีกแล้ว ถามจริง คิกเน็ตแวร์นะฮะ ตอนเนี้ยผม ลดขนาดเขาเรียกว่ามาตรฐานกราฟิกนะผมไม่รู้ว่าเนี่ยวาวิดีโอเนี่ยมันจะ ping ไหมนะฮะก็แล้วก็มาดูกัน นะ อิชายา จะพูดอย่างนี้อิชาว่าแพ้อีกแล้วอ่ะมันไม่ได้อ่ะอิชา อิชาที่ เชียร์ทุกชมครับ บอกเลยว่าอย่าอิชานะฮะ ตอนเนี่ยที่ ระวังก็คือแวนกับ คลิกแดดครับผม จัดไป แกลกแกลกถามจริง เฮ้ย แกก แกก เรา
Stand your ground.
ไอ้นี่นะเพื่อน เราขอนี่นะเพื่อน ถูกต้องนะเพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน เฮ้ยข้างบนมีสองว่ะ เอมิลี่เอมิลี่ เอมิลี่เอมิลี่เอมิ
I will have order.
ลี่เหรอเอมิลี่เหรอ ได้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  ตอนนี้ก็ได้วะ ไม่ยอมให้ไปเลยเว้ย แอน เอาเพื่อนไปเอาเลือดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ ผมไม่เป็นไรอยู่แล้วผมจะสู้ไปจนถึงจะตราบวาระสุดท้ายให้ได้ทุกผู้ชมครับ ไปแล้วจ้าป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 ้าเป็ดอาบน้ำในคลองเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแรงมอง ในคลองเป็นบุปผาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ป้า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 อีกแล้วป้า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  โอ้ยไม่โดน ตายฮะ ไปดูดหมดเลย เหลือให้เขาบ้างสิเขาอยากคิวบ้างอ่ะ
Holy splendor!
ไม่ได้เหรอ เอานี่ก็ได้วะ
First blood.
What the
I have seen the face of evil.
เฮ้ยอย่าไม่เอานะเพื่อนไม่เอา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 อย่าปล่อยอย่าปล่อยรู้ว่าปล่อยปล่อยทำไมแล้ว มันจัง เจ็บอ้าว skill สาม skill สามมาแล้วจ้ะ
An ally has been defeated.
อ้าว
Stand your ruination!
แตกแตกแตก
An enemy has been defeated.
แตกแตก มันเพิ่มมันเพิ่มมันเพิ่มคุณผู้ชมครับมันเพิ่มมันเพิ่มมันเพิ่มอ้าวเซ็ตกอบน้องแกรกเอาน้องแกรกอ๋อไปไหนไปไหนไปไหนเลอะ ลง มันลงว่ะมันลงว่ะมันลงเมเทโอว่ะ มันลงว่ะ
Holy splendor!
โอเคเอานกก่อนนกก่อน offlane ต้องนกครับผมไม่นกไปได้มันต้องนกไปไหนนก เออ เอาแล้วครับ มาเลยไม่ต้องกลับบ้าน เอามาทำไมให้อายบ้านนาฮะมาทำไมมาทำไม แตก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 ไปซะแตกไปซะแตกไปซะแตกอย่างนี้ต้องแตกแตกแตกจะแตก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 มามาอีชาเยี่ยมมากเยี่ยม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 แตกยังไงก็แตก โอ้ยเจ็บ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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Ally has been defeated.
เฮ้ย แล้วกราฟิกมันโอ้สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยแบบไม่เป็นไรโอ้โหแล้วมาสองมันมาสองว่ะ เอาแล้ว มันจะตุ้มตุ้มตุ้มใส่ผมไหมเนี่ย ว่าตุ้มแน่ๆมันตุ้มตุ้มมันต้องตุ้มน้องตุ้มน้อง
I will have order.
ตุ้ม น้องตุ้มน้องตุ้ม มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนน้องตุ้ม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน ไม่อยู่เหรออยู่นี่เปล่าอ้าวไปนะจ๊ะ ถูกต้องทำถูกแล้วที่เธอเลือกเอาและย้อนกลับฉันมาให้ไม่มีอะไรบอกมันเลยบอกเลยว่าน้องวัฒนน่ะโอ้โหโอ้โหไปไหนไปเฮ้ยกลับก่อนกลับก่อน ไปต่อไปต่อ
Scorching brand.
อาจืบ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 จืบจืบอาจืบอาจืบบอกเลยว่าอาจืบอาจืบ อุ้ยบอกเลยอาจืบมากๆเทพมันต้องกลับบ่อ กลับรอเร็วดี สุดๆไปเลยฮะสุดๆไปเลยเสียเวลา
I have seen the face of evil.
ก็มา ลากมาแก๊กดึงมา อิจฉาเอ้ยอิจฉาอิจฉาจริงเลยกู กริ้ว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 อะไรอะเวทกริ้วกริ้วอะไรเอากับบอกก็ได้วะมีเป็นสมุนไพรไหมโอเคมีสมุนไพรผมพูดเป็นสมุนไพรไม่ได้กูหายโอ เคผม
Stand your ground.
อ้าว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 ก็มาสิครับก็มาสิครับ
Holy you're done!
รออะไรจ๊ะรออะไรดึงได้ไหมแก๊กดึงได้ไหมดึงไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่เป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับก่อนกลับบอกได้วะกลับบอกก็ได้ แหม รีบแล้วเราเนี่ยรีบเรารีบแล้วเรา แวนแวนอย่าเรื่องรีบแวนไม่เอาแวน แวนอย่ารีบนะแวน
An enemy has been defeated.
My life
แจม เป็ด
for my people.
วันว่าอิชาบอกเลยว่าอย่าบอกว่า แพ้แน่ไม่ต้องห่วงเราไม่แพ้บอกเลยว่าเราไม่แพ้ เราไม่แพ้ เราต้องชนะเราจะต้องไม่แพ้ เข้าใจบอ
I will have order.
เห็นไหม พอกราฟิกดีอะไรมันก็ดีไปหมด ใช่ไหมทุกผู้ชมครับมันก็ดีไปหมดเอาป้อมว่ะเอาป้อม มา
Holy ruination!
จึ๊บจึ๊บจึ๊บแต่ถอยก่อนถอยก่อนกูถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะอึกอึก
Scorching brand.
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ดึงมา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 เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอย่าทำหนูอย่าทำหนูไม่เอาไม่เอาไม่เอา คิวโอ้โหมันมาหลายอะไร
Have faith in your strength.
Your team has destroyed a tower.
เจ้าไม่หร อ ชิบหายชิบหายโอเคโอเค ไปที่ไปเดี๋ยวที่ไปตรงนี้จัดการเองที่จัดการเอง แก๊กไปเลยแก๊กไปเลยไปเลย เราไปเลยเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้อ้าวเอมิเลียบ้านใหญ่บ้าน ใหญ่
Stand your ground.
จำได้เอมิเลียบ้านใหญ่ เอมิเลียบ้านใหญ่ อ้าวเสร็จจึ๊บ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 โอ้โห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 มาแล้ว
Holy splendor!
มาแล้วจ้ะโอ้เลือดเลือดเลือดอะจึ๊บเลือดจึ๊บก็จึ๊บ อย่างเข้มโอ้ยอย่าอย่า อ้าวอ้าวอ้าวแวนจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงของวอทอสไง
Now,
กับ
that's one for the
เอาละครับกูไปแล้วป้าบ ป้าบป้าบป้าบเป็ดอาบน้ำในคลอง เอาละครับความชิบหายและความอะไรนี้
Holy splendor!
นกต้องมีครับผม offlane ไม่มีไม่ได้ มีนาคมไม่ใช่เดี๋ยวนี้เมษายนเอากูเล่น อะไรวะเนี่ย
I have seen the face of
เฮ้ย
Has been destroyed.
ไม่นะ โอ้ยเสียงสั่นเลยกู เสียงสั่นเลยอ่ะ บอกเลยว่าเสียงสั่นมาก อาปี อย่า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 มันไม่ดีมันไม่ดีไม่ดี อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ
I will have order.
ได้เลยจัดไปอาปาปาปา โอ๊ย โอ๊ย เข้ามาเข้ามาจอมตายตายตายกูตายกูตายเลยจบข่าว <laughs> โอเค
Down.
เอาหุ้ย
Your tower has been destroyed.
อ่ะป้อมครับตอนนี้อิจฉาครับอิจฉาและอิจฉาไปแล้ว
An ally has been defeated.
เอาเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากลูกตีป้อมไม่ตีไอ้คีบตีครับผมยิงปุ้งอูแรงนะยิงฮะดูดีๆมันแรงนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วทุกผู้ชมครับโอ้โหอึก อึก อึก อึก
An enemy has been defeated.
อึก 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 โอ้บิโลบิโล
Ni naho nathapanan
มิโลมิโลอ้าวคีบมาอีกรอบนึง
ivalbanin.
เอ้ยชื่นใจจังเลย ไปเลยครับไม่รอไม่เลอแล้วไม่รอไม่เลอแล้ว เกือบได้อ้าวฟันเลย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 
Your
แตกแตก
Team has destroyed a tower.
ป้อมแตกก็แตกเหมือนกันมันก็แตกไปไหนไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ
You have defeated an enemy.
ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอ อ้าวอ้าวมาอีกตัวน้องเอมี่จ๋าขอสักทีเถอะ
Holy splendor!
เอ้ยอย่าเอาวีนะได้วะ
Has been defeated.
ไม่ปิงครับผมเห็นไหมไม่ปิงอ่ะมันไม่ปิงครับผู้ชมครับมันไม่ปิงดูดิมีใครอยู่ตรงพุ่มไม้เลยไหม พอปรับขนาดมันไม่ปิงผู้ชมครับสุดยอดไปเลยผู้ชม มันไม่ปิงครับผม นี่ แหละสิ่งที่รอมานาน
Your team has destroyed a tower.
เอาละ กูรอนี่ละ
My life for my people.
ไม่ใช่ไม่ใช่
An ally has been defeated.
นี่ถอยเลยเหรอ นี่ถอยเหรอ น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนอยู่ไหนวิ่งด้วงวิ่งเลย <laughs> ด้วงอย่างวิ่งครับโอ้ยมีหน้าไหมเฮ้ยตัวได้อยู่ได้อยู่ ช่วยเอมิลี่เอมิลี่บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่โอ้ยถอยถอยเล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 ย
I have seen the face of evil.
อย่างเยอะอย่างเยอะตรงนั้นไม่มีก็ตรงกลางสิครับตรงกลางเอาให้แตกเอาให้แตก อย่าทำหนูโอ้ตายแล้วกู โอ้ยอุ้ยโอ้โหมาห้าเลยมาห้าเลยจ้ะ
I will have order.
สงสารมอทอสบ้างเถอะ สงสารมอทอสบ้างสงสารมอทอสบ้างจ้ะ ไปไหน ไปไหนมานี่สิจ๊ะมานี่เลยมานี่เลยไป
Ruination!
ต้องละลาย
Enemy has been defeated.
ต้องละลายไปด้ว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 ยชิบ
An ally has been defeated.
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอออ่ะมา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 ได้อยู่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 ได้
An enemy has been defeated.
อยู่ มาด้วยเออนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้เออตายตาย มาจะไปไหนแล้วมีด้ามีด้าขอช่วยช่วยหน่อย
Double kill.
ช่วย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  เออโอ้
Ultimate.
เห็นไหมฮะถ้ามันไม่ปิง มันได้อยู่แล้วทุกผู้ชมครับ มันปิงไงมันบอกเพราะมันปิงอ่ะมันปิงอ่ะมันถึงไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ตายห่าครับผมตอนแรกว่าตายห่า ไปแล้วไปข้างล่างแล้วไปข้างล่างแล้วไปล่างไปล่างไปล่าง ได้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 เดี๋ยวหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังเคลียร์พวกนี้ก่อนปึ้ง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  ปึ้งตาย
My life
Your team has destroyed
my
ขอเลือดเนอะขอเลือดขอเลือดขอเลือดโอเคโอเคเอาวิ่งครับวิ่ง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 
a tower.
วิ่งไปตูนวิ่งไปตูนอาชาอาชาวิ่งแบบพี่ตูนครับผมวิ่งแบบพี่ตูน คลิกเน็ตอยู่ไหนกูจะไปตามนั่นเลยเดี๋ยว carry โดนตบจะซวยเอาครับทุกผู้ชมครับ
Stand your ground.
คลิกเน็ตอยู่ไหน คลิกเน็ตอยู่ไหน มีด้า เฮ้ยมันก็ ping อยู่นะ
An ally has been defeated.
ไปไหนต่อเอ่ย ไปไหนต่อเอ่ย เยี่ยมจ้าเยี่ยมเลย มาล่อล่อล่อ
Rises towards our glorious future.
ตีนล่อตีนล่อตีน วิ่ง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 น้องวิ่งน้องวิ่งน้องวิ่งน้องน่ารักน้องน่ารักน้องวิ่งน้องวิ่งน้องวิ่ง อ่ะกูรอ กล้องนี้ นะแบ็ค แบ็ค เอาไอ้เพื่อนเอาไอ้เพื่อน เอาไอ้เพื่อน
I will have order.
เอาไงเอาไงเฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนมาสิดักอยู่นะดักอยู่บอกเลยว่าดักอยู่ดักปึ๊บปึ๊บเลย แล้วหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
An ally has been defeated.
หาย หายแล้ว เอาละ
Have faith in your strength.
เอาละ เอาไปไหนไปไหนไปไหนไอ้ ซีเดนไปไหนไปไหน
Your team has destroyed a tower.
ไปไหนมึง ไปไหน แม่งไปไม่ถึง
Holy splendor!
โอ้โหชิบหายชิบหายแล้วกู
Your tower has been destroyed.
อ่ะเอา buff ได้ปะ buff กัน buff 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 แก๊กมา buff เร็ว เอาไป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 
Scorching brand.
แตกแตกแตก
Ruination.
เอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วท่าจะไม่ดีแล้ว ช่วยหน่อยช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้เขาหน่อย โอ้ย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 ยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ โคตรซิ่งนั่นแหละครับไปป้าป้าป้า เอ้ยอือหือ โอ้ย ยังอึดยังอึด ยังอึด
An enemy has been defeated.
อึดอึดอึด อึดมากบอทอสอึดมากเลยบอทอส
I have seen the face of evil.
แก๊กออกอะไรไหมอะ ออกแล้วโอเค อันสุดท้ายใช่ไหม ป้องกันสิพี่ เอานี่ไปเลยเอาไหนดี กูเอาเนี่ยแหละ กูเอาเนี่ยแหละ อ่ะมา ป้าบไปไหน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 ฮะไปไหนไปไหนมึงก็โดดหนีกูนั่นแหละ มึงโดดหนีกูนั่นแหละ มึงเอาคนนี้ก็ได้เอามา เอาก่อนเอามึงก่อนมึงก่อนได้มาหนีอย่างเก่ง หนีอย่างเก่งเฮ้ยเอาจริงเหรอเอาดิเอาจริงดิเอามึงเอาจริงดิมึงเอาจริงดิมึงเอาจริงดิ
Scorching brand.
อ้าวอ้าวอ้าวจ้าจ้าจ้า อ้าวป้าป้าอ่ะมาโอ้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 
Holy splendor.
Enemy onslaught.
เฮ้ยถ้าแพ้นี่ไม่เอานะงี้นะเพื่อนถ้าแพ้ไม่เอานะเพื่อนอย่างเงี้ยวิ่งแล้ววิ่งพี่ตุน อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้แล้วรู้แล้ววิ่งครับวิ่งแล้ว
Holy splendor.
โอ้ย ไม่ปัญหาเลย
I will have order.
กับกู เดี๋ยวโอ้มาสาม ชอบมากเลยการ
Ruination.
กูไม่ทัน
You have been defeated.
ตายห่าก่อน ตายห่าก่อนเฮ้ยได้อยู่ใน
Shut down.
เอ้ย นั่นแหละป้าบไม่โดน เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
Your tower has been destroyed.
อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับ
An ally has been defeated.
ตาย ห่า โอเค ไม่มีใครมาช่วยเหรอ ปั๊บปั๊บ นั่นมัน flicker ว่ะมัน flicker ว่ะครับผู้ชมครับมัน flicker อ้าวตายชิบหายละตายดิ
Your tower has been destroyed.
ขี่ไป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 ไปไปต่อไปต่อยอมยอมใครมายอมตายหมด อ๋อ ก่อนมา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 ก่อน
An enemy has been defeated.
เอาเลยเอาเลยโอ้โหเกือบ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  มันอะไรกันครับเนี่ย มันอะไรครับเนี่ย มันอะไรกันครับเนี่ยไปไหนเหรออยู่ไหนอยู่นี่โอ้ยไม่ให้วับกลับไม่วับกลับบ้านยังไงต้องถูกเวลาไว้ตัวอะไรไอคิวกดค่าไอคิวกดค่ามาเถอะมาเถอะพี่มาเถอะคิวกดเอาละเอาละเอามา นั่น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  yes อ้าวยิบหายหมดเลย
Victory!
นี่ครับการถูกเวลา ซื้อเวลาให้เห็นไหม สุดยอดสุดยอดโอ้โคตรโคตรเอา แล้วซื้อเวลาให้ครับผมตอนนี้สุดยอดคิวกดได้เลย ใช่วะ MP คือใครครับ อีกแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง คนนี้ต้องขาดไม่ได้แล้วคนนี้ขาดไม่ได้ นะ MVP แล้วทุกผู้ชมครับ MVP อีกแล้ว MVP อีกแล้ว นะฮะคิวกอดนี่สุดยอดเลยอ่ะ หรือว่าแจ่มมาก ครับผมมาแล้วมาดูสกอร์กันนะผม 14.0 โอ้โหโคตรเอาหายนะอีกก็ 14.3 ครับผมก็ลองมาเป็น แรกครับผม 9.1 นะผมแล้วก็ จ็อกเกอร์ 8.1 แล้วก็อิชาครับผม ไปดูขอนะ โอเคแล้วก็อิชาผม 5.5 เองครับผมอิชาเธอต้องเชื่อเรา เราเป็นคนแบกเองนะครับผมนะต่อมาดูอีกฝั่งครับผม นะมีหน้าคิวได้หนึ่งอันนี้คือไม่ว่าอยู่แล้วอันนี้คือเขารู้ว่าเป็นฝ่ายแทงนะครับผมแต่แวนนี่คือแบบ เดี๋ยวก่อนสินะแต่แวนดูแบบโอ้โห คิว2เหรอ แต่คิกแดกนี่เขาโอเคนะฮะส่วนอุปกรณ์ก็มีหน้าเตรียมสูบแน่นอนนะครับผมนะก็มานี่ผมแต่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับ part นี้กับมอทอสลาก่อนครับสวัสดีครับ